มื้อนี้สิต่อท่อครับ ท่อทุเรียนลงไป สายเมนมันน้อย มันเลยความดันมันน้อย ก็เลยสิต่อท่อใหม่ โอเค มีเครื่องเด้อ อันถ้าบ่เจ้า ไอ้เจ้าอันเอาเสียมขุดอยู่ทางใต้เด้อ นั่นท่า จำเป็นต่อท่อ ท่อเมนมันน้อยก็เลยต้องได้เปลี่ยนเรื่อยๆ เดี๋ยวเด้อเนี่ย ถ่าเด้อ <laughs> เออ ต่อก่อน โอเค นี่สิเข้าส่ำใดเนาะ เบิ่งก่อน เด้อ โอ้ พอ เอาวางลงเลย ตรงนั้น นี่อยู่ประมาณนี้ แสดงว่าอันนี้ก็อยู่ประมาณนี้ ตัดออกประมาณนี้
เจ้าเบิ่งแล้วบ่ ฮอยข้อยข่วนน่ะ ยัง แบบนั้น แบบนั้นบ่
ยังแล้ว ยังบ่ได้เบิ่ง
ข้อยข่วนแล้วหินใต้มันนะ
อันต้นอยู่เทิงนี่บ่
เออ
โอ้ เออ
เบิดเลย
เออ เบิดแล้วก็รอ
เพราะว่าให้ใส่อันต้องสองคู่ปูน
เออ
ไปสวงใส่คู่ขาวนั่นพอดี สองคู่ปูนต่อคู่ขาวหนึ่ง ที่ใส่คู่ขาว
อันสองคู่นะมันก็หนาอยู่บ่ฮึ ถือว่าหนาอยู่บ่เจ้าว่า เคยน้อย
ก็บ่ปานใด <laughs> ก็บ่ถือว่าหนาปานใด ว่ามันตีอ้อม อ้อมเบิดเนาะ
เออ
เอาไว้นี่หนา เอาว่าหนามันก็สามแล้ว เอาว่าหน้าตานี่
เออ เอาสามโลด เอาตามเจ้าโลด
เอาเบิดเลยได้ฝุ่นนะ
เออ รออันนั้นตรงนั้นบอกให้เขา เนี่ย ตัวให้ทาก่อน ให้เป็นอึดเนาะ
ค่อยเอามือจกรถ น้ำมันแห้งแล้วโว้ย กุมแกะบาดนี้
โอ้ย บ่ได้ได้
เครื่องซอกเบิดบาดนี้ มันเป็นหยังลุงคือต่อมาลุงแบบนี้
บ่ มันน้ำมันค้อยตัวนี้ เออ มันก็เลยต่อสายเมนใหม่ น้ำมันค้อย เอามือต้วยหนู โอ้ย บ่แล้วโลด บัดสิเอามือไปใส่บาตร อายหยังคู่มือ
เออ เครื่องสิเกลี้ยงแล้ว กาวอันนี้มันอย่างดีอยู่บ่นี่
อยู่จังหวะก็ใส่แต่อันนี้เนาะ
อันที่เจ้าใช้แบบมันมีน้ำ มันน้ำไหลแล้ว เจ้ายังอันทาแล้วแดกเข้าไปแล้วมันยังติดเลยฮะ มันแบบนี้อยู่วะ
เออ อันเดียวนี่นะ บ่ ติดไปถึงน้ำแล้วนะ เอาติดแล้วเนี่ยบ่พอ 5 นาทีเปิดน้ำแล้ว แนวมัน เอาบาดนี้
เอาตัวไหนก่อน
ตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ ตัวนี้ ทางนั้นจะจับ คิดผิด คิดผิดเลยมา ผมก็ยันคิดผิด ผมก็ยันคิดผิดอยู่ ได้กะ เอา
ได้อยู่ เลือกได้ที่
นี่โห คักเนาะ แล้วเปิดน้ำแล้วปีดเอาอย่างนี้แล้วอีกเป็นเวียกอีก ปีดเป็นนี่ปีดใส่เครื่องนั่น
ห่วย <laughs> เกือบอันนี้ล้มเนาะ
<laughs>
ตีนได้เหยียบงวงคู่
โอเค ขอบคุณเด้อบ้านเฮา ถ่ายทำอยู่ได้ดิ <laughs> ลงยูทูบ มันนั้น เจ้าลงมาในนี่ดู เอามือกะว่า ให้มัน เฮาเอาลงไปให้มันได้ท่ออันนั้นละ เออ ใส่บางมือเจ้า จะจับเด้อ สิตัดเด้อ สิตัดบางนั้นละ เออ นั่นละ มา มา โอเค มันอันนั้น มันท่อส่งมันน้อยนะ เวลาเปิดบานนี้ อาจจะเปิดเทื่อเดียวได้หมดนะ บ่ได้เอาวาล์วมาเลย ลืม ธรรมดามันต้องมีวาล์วปิดเปิด โอเค มันไปต่อ ต่อ เอา
ต่อลอยไปแล้วบ่ได้พักเลย
ลอยเลยนะ นี่เฮางัดท่อใส่เลยนะ
ซักเลยวะ
เออ ลงนี่นั่น นี่ก็สามทาง
เข้าใจ
นี่สามทางตัวนี้แล้วก็ไปพุ้น ไปพี้ แล้วก็ข้อต่อน้อยซะหั่น เดี๋ยวเบิ่งข้อต่อเด้อ ข้อต่อมาเบิ่งดู ข้อต่อมาวางให้เป็น เดี๋ยวลักษณะนี้ก็สามทางตัวนี้ อันนี้ นี่ตัวนี้ โอ้ ก๊อกอยู่นี่ เออ ก๊อกอยู่นี่เนาะ สวิตช์อยู่นี่เนาะ บอกว่าสามทางไม่มา สามทางไม่มา เอ้า ลุกมาก่อน มีสามทาง สามทางเนาะ น่าจะได้ มันต้องมีสามทางอยู่นี่ ลืมคักลืมแน่ นึกว่ามีสามทาง เห็นไหม สามทาง